รายงานจดหมายข่าว สารประชาสัมพันธ์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน และวันอนุรักษ์ความเป็นไทย เนื่องในวันสำคัญวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีกิจกรรมลงนามถวายพระพร นิทรรศการหนังสือพระราชนิพนธ์ และนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การส่งเสริมการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทย โดยมีนายกองตรีโกวิท อุบลรัตน์ นายอำเภออู่ทอง เป็นประธาน และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเข้าร่วมกิจกรรม ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางชิชนกหนูทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง พร้อมทั้งข้าราชการ ครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง เข้าร่วมโครงการพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ด้านการจัดการเรียนรู้กับภาคีเครือข่าย ระหว่างสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี กับส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมเข้าวัด ทำวัด ทุกวันพฤหัสบดี ของจังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาดีสลัก โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม อำเภออู่ทอง กิจกรรมปลูกต้นไม้ สร้างป่าชุมชน และคืนความอุดมสมบูรณ์ ปรับภูมิทัศน์ และทำความสะอาดวัดหัวทำนบ โดยมี นายกองตรีโกวิท อุบลรัตน์ นายอำเภออู่ทอง เป็นประธาน วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดหัวทำนบ และโรงเรียนบ้านหัวทำนบ โครงการพัฒนาครู กศน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และกิจกรรมทำบุญรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เพื่อสืบสานประเพณีเทศกาลวันสงกรานต์ และปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี นางชิดชนก หนูทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี นางสาววชิราภรณ์ ปิลา ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมเดินขบวนแห่รถบุปผชาติมหาสงกรานต์ งานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สุพรรณบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กิจกรรมการคืนข้อมูลโครงการวิจัย เรื่องการจัดการความรู้และถ่ายทอดกระบวนการผลิตตุ๊กตาไทยทรงดำบรรจุสมุนไพรหอม เพื่อการพาณิชย์ พร้อมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการตลาดออนไลน์ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านดอน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณวัดจันทราวาส ตำบลกระจัน บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออู่ทอง เข้าร่วมพิธีสวดพระปริตรและเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรธมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาพระศรีสรรเพชญาราม